พี่โหน่งนี้นะคะคือพระราชวัง Hampton Court นะคะ วันนี้นะคะพี่โหน่งพาพวกเรามาเที่ยวกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นน้ำพุที่อยู่ทางสวนที่เป็นสวนนะคะ อยู่ในพระราชวังด้านนอกนะคะของพระราชวังนะคะ วันนี้จะมีงานคอนเสิร์ตนะคะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยลายล้อม น้ำพุรอบ พระราชวังเนี้ยก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่จะมีเล่นในช่วงซัมเมอร์สองอาทิตย์ติดกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะเมื่อคอนเสิร์ต จบแล้วนะคะก็จะ เก็บส่วนที่เป็น เต็นท์เนี่ยนะคะที่นั่งดื่มกันนะคะ ในช่วงเย็นนะคะห้าโมงนี้นะคะจะเริ่มมีงานคอนเสิร์ตนะคะ ด้านหลังพี่โหน่งก็เป็นในส่วนของ สถาปัตยกรรมของพระราชวัง Hampton Court นะคะ วันนี้นะคะพี่โหน่งพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ หลายๆส่วนทั้งทั้งพระตำหนักฝ่ายในนะคะ ส่วนกลางแล้วก็พระราชฐานส่วนนอกนะคะ วันนี้ก็พี่โหน่งไปก่อนนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่อังกฤษนะคะ อย่าพลาดนะคะมาชมนะคะ พระราชวัง Hampton Court นะคะ ถือว่าเป็น พระราชวังที่ เก่าแก่อีกพระราชวังหนึ่งนะคะ ซึ่งสร้างอยู่ใกล้เคียงกับเซนต์เจมส์พาร์คนะคะ พระราชวังเซนต์เจมส์นะคะ พระราชวัง Hampton Court นี่ก็สร้างมาในปี หนึ่งห้าหนึ่งสี่ นะคะ ก็วันนี้พี่โหน่งไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ